เธอรีบหาจุดปลอดภัยเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องเติมแล้วมันไม่ทันเซมามามาอาจูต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 ู
FC TV FC TV FC TV.
สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ในเกม 99คืนในป่าจะเชียวซีเธอล่ะ
ชื่อแม่โบค่ะ
แล้วเป็นคนมายุ่งอะไรเนี่ย
พวกเรามาทำอะไรบ้างคะวันนี้
ฉันได้ซื้อคาร์ไซบอร์กมีเสื้อไซบอร์กเสื้อเอเลี่ยนไซบอร์กนั่นแหละอาวุธ พร้อม
FC เป็นคลาสไซบอร์กนะคะ
เธอทำไมแขน เธอ น่ะตรงเทียบน่ะเป็นเสื้อมันดูใหญ่กว่าตัวฉันอีกมันเป็นสี่เหลี่ยมนี่เลยแต่แขนฉันมันเป็น
ไม่เป็น
เธอ ตอนแบบ ปืนไซบอร์กมัน overheat เลือดมันจะลดนิดหน่อยด้วย <laughs> เขาขอเป็นเพื่อนต้องรับไหมอ่ะ
ค่ะ รับไปเลยค่ะรับ
ทำไมเพื่อนเขาเอาขวานทุบหัวเธอเมื่อกี้
เหรอคะ
<laughs> เขาจะขอของเธอละ
เขาจะมา
เอาแอปเปิล
ขอบัวรดน้ำเขาใช่ไหมคะ
ไม่เขาอยากได้แอปเปิลไงเขาเลยขอบัวลนาใช่ไหม <laughs> อ้าวแล้ว
มีอะไรคะ
<laughs> แคม แคมยังไม่ได้ <laughs> ทำแผ่น เอามีคนทำแล้ว
วันนี้เป็นวันแรกที่หิมะหายไปใช่ไหมคะ FC
หิมะหายไปเพื่ออะไร
พวกเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตแบบไม่มีหิมะเหมือนเดิมนะคะ
ไม่มีหิมะหรือไม่มีกล่องของขวัญเปิดกล่องแล้วจะได้ ของดีๆแล้ว <laughs> เราต้องหาของเอาเองเลยแบบเปิดกล่องได้สิ่งนี้หรือแบบหากลาง ทางหรือเนี่ย <laughs> แล้วก็สอบฉันเต็มฉันจะช่วยเด็ก อ่ะทิ้งของสิ่งหนึ่งออกก่อนโอเค <laughs> ไม่มีหนังมาพอดีก็ โอ้โหได้หนังมา3อันหนังหมา3อัน ฉันเก็บหนังหมาอันนึงก่อนโอเคเพราะฉันจะเอาไปแลก ไม่แลกจะเอาไปทิ้งเลย <laughs> โอ้ได้กระสอบดีมาพอดีเลย แม่โบจะเอาหนังหมาไปแลกไหม
ไม่ค่ะ
เอาไปเถอะเธอยังไม่มีเท้ากระต่ายเลยเหรอ
แม่โบไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เธอเอาอันนี้ใส่กระสอบไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนขโมย <laughs> เธอ <laughs> ตกใจด้วยว่าจะเอาไปใส่เพิ่มอันนึง สปายอาจจะคอไรชู ดูใจ อาจจะสู้ไรอาจจะจุงจุงมันนี่จุงดงดังดงแดงแดงดงดง มามามา ชูมาเธออยู่ไหนอ่ะ เอาเท้าไป เอาเท้าเก็บใส่กระสอบเร็วเดี๋ยวคนขโมย อย่าลืมเอาไปแลกลุงตรงนี้ด้วยนะจะแลกขวานแลกกระสอบก็ตามใจแหละ แลกเท้าก่อน เธอหนังหมาป่าเธอได้แลกยัง
แลกแล้วค่ะ
แลกอะไรอ่ะ
แลกขวานค่ะ
เธอ มันต่อไปหนังอัลฟาไม่ใช่หนังหมาป่าแล้ว
เหรอคะ
เธอทิ้งไปเธอในแคมป์หน่อย เดี๋ยวคนไม่มีหนังหมาจะได้มาเอาไง ป้าไป ชุมชุม เฮ้ยได้ไฟฉายมาเพื่ออะไร โลกนี้ก็สว่างแต่แย่ ใจแย่แล้ว เพื่อเก็บฐานให้หน่อยสิกระสอบเต็มอยู่ เก็บ โอ้มีคนเอาปืนมาให้ฉัน <laughs> เขาเอาปืนเป็นกระบอกเล็กไอ้ไม่ใช่สิไม่ใช่ปืนเอเลี่ยนนะแค่เป็นกระบอกธรรมดาเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยมีกระสุนจำกัดอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำไมคาร์ดที่มีอุปกรณ์เท่ๆต้องแพงๆมันต้องแพงด้วยฮะ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอฮะก็มันดีเนี่ย
เครื่องก็ทำกับดักค่ะ FC
เห็นแล้วจ้า
แม่โบจะมาโดนกับดักอีกไหมเนี่ย
เธอน่าจะตาย <laughs> เกิดใหม่
<laughs> FC
<laughs> เจอที่คาบค้อนแต่ยังไม่คาบดีกว่าจังหวะนี้เก็บคาบแล้ว <laughs> มีเวลาสักที่ใดแล้ว สักที่ไหนสักที่ใด เก็บ เก็บ พระจุ ไอ เธอเนื้อสเต็กนี่กินไม่ได้ ไม่รู้อะทำไมถึงมันไม่ได้แต่ช่างมันเถอะ โอ้ยไม่ได้มีคลาสไซบอร์กหลังกิจกรรมคริสต์มาสได้เฮ้ยตอนคริสต์มาสเลยไม่ใช่ ไซบอร์กแต่ตอนนี้ <laughs> ใช้ตอนหลังวันคริสต์มาสคืออะไร <laughs> อึ๊บ จุ๊บ ปุ๊บ เอาหนังมาเอาหนังหมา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  อึ๊บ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  หนังหมาอัลฟามาแล้วขนาดไม่ได้บอกอัลฟา <laughs> บอกว่าหนังหมาอัลฟาแต่นี้ได้เลย ฉันตีหนัง <laughs> ตีหมาอัลฟา ติดกับดักทำไมเนี่ยฉัน ไอ้เปิดปะจะอะชูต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 ูเออเปออะปะโลปะ เอาเอาจุดจุดใจ ไอ้เอปะไออะชา โอซูโนมาฟีเบโอ้ยโดนโอ้ย มาเลยอะอะอะ
มีแอปเปิลออกมาแล้วค่ะ
ว้าวจะเรียกฉันทำไม โอ้โหเจอสตองโฮแต่อีก4 นาที อะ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  อะจุจุโออะอะ เป็นเพื่อนกันแล้วฉันมันจะไปไอ้ นะ วันนี้จะบุกไม่ใช่บุกสตองโฮมาถึงวันนี้เราคิดจะมาบุกในแคมป์ บุกแคมป์เรา <laughs> อะไรเนี่ยฉันเนี่ยเอ้ยมาสิมาสิฉันไม่กลัว หรอก เอ้ย จุบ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  แป๊บเดียว กินแอปเปิลให้หมดเลย
FC เป็นไงบ้าง
โอ้ยเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ได้นะ ระวังตายนะเนี่ย เธอมีต้นแอปเปิลขึ้นมาเอ้ยมีต้นแอปเปิลโตขึ้นมาอีกต้นหนึ่งแล้ว
เหรอคะ
เสร็จแล้วฟาร์มผักของเธอมันโตก็จริงแต่มันไม่มีฟักทองอ่ะ
เหรอคะ
มาค้าหมวกกันหนาวสักหน่อย ตอนครับก็เห็นอยู่ไม่ใช่
ไม่เป็นคำพูดด้วยค่ะ
โอ๊ย นี้ โอ๊ยเจ็บ <laughs> จากปืนตัวเอง โอ้ยก็สัตว์ ตีหมีหลายๆครั้งสุดท้ายก็ไม่ได้หนังหมีโค เอ้ยไม่ใช่สิมาถึงที่เป็นหนังหมีแล้วนะ ช่างมันเถอะ <laughs> เกลียดพูดแล้ว แล้วเอาเนื้อไปย่างได้ไหมเนี่ย เนื้อหาย <laughs> เออย่างสิไม่ย่าง เนื้อย่างไม่ได้ จะ มันติดอยู่ตรงนี้ เนื้อมันย่างไม่ได้ เจ็บ รู้สึกไป อะลาลาลาอัปจูอุอุ โอ้โหนกเกิดนกมาตรงจุดนี้เลย ตายแล้วตายแล้ว เกือบตาย โอ้โหนกมาตรงหน้าบ้านเลยเลย เธอแล้วหมวกทำไมเอ้ยไม่ใช่สินกทำไมใส่หมวกอะ <laughs>
เหรอคะนกใส่หมวกด้วยเหรอคะ
เออเอาหายไปแล้วแต่ฉันไม่เห็นหน้า จริง แม้ถึงจะมีปืนไซบอร์กแต่ไม่มีปืนไฟนั้นก็ลำบากกันแล้วเนี่ยชอบหิวตลอดเวลา เอ้ยทำไมคนเราต้องหิวด้วยนะ
เพื่อนเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
ใช่เสียชีวิต ที่นี่แหละ <laughs> แล้วฉันหิว เก็บแล้วก็ไปย่างกินที่บ้านก่อนเธอมีผ้าแผลไหมอะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ช่วย หรือว่ากลัวแสงกลัวแสงชีเลย อาจจะไม่ ตกใจว่า ไอ้กวางนี่ทำไมวิ่งเร็วจังเนี่ย เป็นคนหรือเปล่า คืนนี้จะมีบุก ไม่ใช่มีบุกสตองโฮหมายถึงตัวลัทธิมันจะมาบุกใน แคมป์วันนี้ ในคืนนี้นะคะไม่ใช่วันนี้คืนนี้แหละ วันนี้คืนนี้ก็ช่างเถอะ แต่ก็เหมือนกันแหละ ไม่ใช่จะโดนฟ้าผ่าตายเนี่ย
ไม่มีฟักทองเลยค่ะ
ธงเธอ
อืม
ดวงมันน่าจะสวย ดวงเธอหายไปแล้ว วันนี้เป็นดวงที่ดีสำหรับฉันส่วนเธอเป็นดวงที่ แย่สำหรับเธอแน่นอน จะตัดหัวฉันเหรอ จะมา โอ้โห ทำไม ต้นแอปเปิลมันดูอันนั้นต้นหนึ่ง อันนี้ต้นหนึ่ง ไปเซมามามา อาจูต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 ู ทำไมต้น แอปเปิลไม่แบบ ทำไมไม่ต้นแอปทำไมต้นแอปเปิลไม่ ทั่ว map ไปเลยล่ะจะได้ไม่นะจะได้หิวระหว่างทางจะได้ไม่ตาย นี่เฟอร์นิเจอร์นี้ยังเหลือ นะเฟอร์นิเจอร์อันเนี้ยมันยังไม่หายไป มีคนทิ้งไม้ไว้เธอตรงนี้ ใครตัดไว้ทิ้งไว้เอ่ยนะ คงจะอยู่ เอ้ยรู้ <laughs> อยู่นี่ไงเพื่อนตาย <laughs> ทำอะไรล่ะตายอยู่
<laughs> ตาย พวกเราไม่คิดจะชุบชีวิตเขาบ้างเลยเหรอคะ
แล้วเธอจ่ายไป <laughs> จ่ายไปแล้วไหม ฮะ
เขาตายบ่อยค่ะเพื่อนคนนี้
ก็สีกำลังยิงหมีโคโลอยู่แล้วเขาก็มาเอาขวานไป ตีหมีโคโลแล้วเขาก็ตายโดนหมีกัดตายหมีโคโล
มายืนคู่กับเพื่อนเขาหน่อยค่ะ เพื่อนคนนี้เขาผจญภัยมากับพวกเรา
กับพวกเราแต่แม่โบไม่ได้เป็นจนภัย <laughs> จะบอกว่าพวกเราคืออะไร
เพื่อนเขาเป็นคนดีมากค่ะ
เลอคนดีทำไมไม่เสกให้เขาไฟเลเวล4ไปเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> เอา
เขาตายอีกแล้วเหรอคะ FC
โบดีปั๊บ ตายปั๊บ
เพื่อนเขาตายได้ไงคะ
จงกินฟักทอง
เขาหิวตายเหรอคะ FC
จงกินฟักทอง ให้แก้พิษคุณชาติใด
แม่โมซื้อ Robux ให้ไม่ไหวแล้วนะคะ เพื่อนคนนี้
ซื้อเถอะ
เขาไม่ซื้อแล้วค่ะ <laughs> พอซื้อให้ปุ๊บก็ตายปั๊บ
อ่านอนพัก วันนี้มาว่าเอ้ยวันนี้มาพักผ่อนกันนะวันดีตาย ขอเก็บอันนี้เป็น
FC
อ้าว
มีฟักทองขึ้นมา3ผลค่ะ
โหเธออย่าเพิ่งกินมด
กินไปผล กินไปฟองหนึ่งแล้วค่ะ
ฟองอะไรไม่ใช่ไข่ ฟักทองมันมีไข่ด้านในไงเธอเนี่ย เอ้ยเรามีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ได้เป็นฮาโลวีนนะแบบแล้วทำไมเธอไม่หยิบแครอทไปวางกองกัน หมายถึงกองที่แครอทเดียวกันอะ
เหรอคะ
ก็เธอจะบอกว่าพวกเรามี ขนาดเป็นถุงยักษ์ ขนาดฉันมีถุงยักษ์ แครอทเยอะจน กระสอบเต็มเลย นี่กองไว้คนละที่เลย อุ้ยล้มเลย
กองไว้ใกล้ๆกันเลยค่ะ FC
ไม่จะวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมัน ซับซ้อนเอ้ยเดี๋ยวมันทับกันซับซ้อนเลย
ตกลงเรามารีวิวคลาสไซบอร์กหรือชาวนากันแน่คะ FC
อ๋อใส่ชาวนา อ๋อ ชาวบอก ใส่ นาชาวบอกใส่นะ ก็เลย แต่เรามีเมเปิลอยู่นี่ใครเก็บเลย ฉันเก็บเอง <laughs> สีว่าเตียงเล็กแค่นี้อ่ะน่าจะพักไม่สบายเดี๋ยวฉันทำเตียง อันสีเขียวใหญ่กว่าเดิมแล้วกันนะ วางตรงไหนดีนะ วางไว้ตรงนี้จะได้เห็นผักผลไม้เราด้วย มีท่าดีๆหน่อยได้ไหม <laughs> เธอผักโตอีกแล้วจ้ะ
ผักโตอีกแล้วเหรอคะ
จะกินแล้วเหรอ <laughs> อยู่ไหน
ยังเลยค่ะ อยู่ที่แม่โบยืนเนี่ยค่ะ
อ๋อ ฉันยังไม่ได้กินนะเอาไปวางก่อน
เธอไปวางด้วยเหรอคะ
วางไว้ไง เดี๋ยวออกมาจนภัยไปหาเค้กก็ได้แล้วเนี่ย แต่เก็บหา เอาแล้วไฟจะดับไหมเนี่ย ขาก็ดีๆหน่อยจ้ะไปเลย ไฟจะดับไหมเนี่ย <laughs> ทำไมพวกเราไม่ทำเครื่องชีวภาพ <laughs> ทำไมเธอชอบทิ้งไม้ <laughs> ตัดไม้เสร็จเก็บไม้ให้เรียบร้อยหน่อยสิ
เหรอคะ
เธอลืมไม้บ้าง เออใจ เธอทำไมเธอชอบลืมแบบ ไม้ที่เธอตัดต้นไม้แล้วมันเป็นไม้อยู่ จะตายไหม ไฟจะดับไหมเนี่ย แครอทเยอะผิด ปกติไม่ใช่ผิดเกินไป
อุตส่าห์ อยู่เป็นเพื่อนเธอนะคะ ยอมรับเพื่อนเลยค่ะ
ไฟดับแล้วเธอยังไม่เห็นอีก
เหรอคะ
เธอรีบหาจุดปลอดภัยเดี๋ยวนี้เลย หาแถวๆนี้อ่ะแบบมีอะไรปีนขึ้นไปหรือมีที่ไหนหลบซ่อนก็เข้าเอ้ยอยู่ที่นั่น
ทำไมคะ
เดี๋ยวกวางตาแดงไง ไฟดับแล้ว
แม่โบเติมไฟอยู่นะคะ
มันต้องเติมแล้วมันไม่ทัน มันจะไฟดับไอ้มันจะมืด อะไรนี่ฉัน เธอกวางขี่ม้า
เหรอคะ
เออ เดี๋ยวหมามาเดี๋ยวหมาเกิดฉันตาย ฉันกำลังหาที่ปลอด แบบที่อยู่เอาชีวิตรอดเผื่อแบบไฟดับอะไรเงี้ยฉันจะได้ไปจุดนั้น อยู่บนนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยกวางน่าจะขึ้นได้หรือเปล่า <laughs>
FC จะอยู่บนต้นอะไรคะ
ต้นไม้
เหรอคะ
เจ๊เป็นต้นอะไร
ทำไมแม่โบไม่เคยเห็นต้นไม้ต้นนี้เลยคะ FC
ก็เนี้ยเป็นเชื่อเป็นจุดที่มันมีกล่องอะ โหนกลงจอแถวนี้แต่ไม่ได้อยู่บนต้นไม้ อยู่ด้านล่าง เลยมองไม่เห็นนกไง มาถึงมองไม่เห็นหน้านกอ่ะ ตก ขึ้นมาก่อน โอ้โหนกมันมาอยู่บนต้นไม้ตรงนี้ โอ้เห็นหน้าเลย มีจมูกยาว
ต้องใส่หมวกไหมคะ
ใส่หมวก มีจมูกยาวเป็นเขาไม่ใช่จมูกยาวสิเป็นจมูกแครอท
ไหนคะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
มันเช้าแล้วมันหายไปแล้ว
ต้องใส่หมวกด้วยเหรอฉันมองยังไม่เห็นเลยนะคะ
เอาก็เธอมองไม่ทันนะเธอ มาดูทีหลังเขาไปแล้วอะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเช้าแล้วด้วย โอ้ยวันนี้บุก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
FC TV FC TV FC TV.